ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญา พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลัคนา ทิตุกะของ โทมนัส คำว่า โทมนัสก็หมาย ถึงว่า ความ เสียใจ ความ ทุกข์ใจ โทมนัสเป็น ข้อธรรมที่เกี่ยวกับนามธรรม ที่เกี่ยวกับ เวทนา คือความรู้สึก ความสุขความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา ความรู้สึก สุขสบายทุกขเวทนาความรู้สึก ไม่สบาย อทุกขมะสุขเวทนา ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์คือเฉยๆ โทมนัสคือ ความ ไม่สบายใจ นี่เป็น ที่มาของ ความทุกข์อีกอย่างหนึ่งที่ เมื่อคนที่มีความโทมนัสแล้วเนี่ย ก็มี ความทุกข์อกทุกข์ใจ เกิดขึ้น คำว่า โทมนัส ท่านก็แบ่ง ออกเป็น 4ประการด้วยกันนั่นก็คือ จิตตปีละนะ ลักขณัง มีการเบียดเบียนใจเป็น ลักษณะ คนที่มีความโทมนัส กลุ่มอกกลุ่มใจร้องห่มร้องไห้ ที่สุดแล้ว มันก็มาเบียดเบียนใจตนเอง เข้าไปอีก คือความทุกข์ใจนะมีอยู่แล้วความเศร้าใจก็มีอยู่แล้ว ความไม่สบายใจก็มีอยู่แล้ว แต่ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นโทมนัสก็จะ มาซ้ำเติมเบียดเบียนใจของตนเอง ให้ มีความทุกข์ มาก เท่าทวีคูณเข้าไปอีกนี่เป็นลักษณะ ในประการที่สอง มโน วิคาตนะละสัง มีการ ทรมานใจ เป็นกิจ เราก็สังเกต ได้ว่าเมื่อคนมีความทุกข์อกทุกข์ใจแล้วเนี่ย มีการกลุ้มอกกลุ้มใจร้องห่มร้องไห้ ที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ มาทรมานจิตใจตนเอง แทนที่จะ ขจัด โทมนัส ให้ออกไปหรือว่าเราอย่าไปมีความเสียอกเสียใจ แต่เปล่ากับ ฟูมฟายกระวนกระวาย ก็ทำให้ ใจของตนเองนั้นมีความทรมานเพิ่มขึ้นอีก ในประการ ที่สาม มานะ สัพพยาธิปัจจุปทัฏฐานัง มีความ ไม่สบายใจเป็นผล เกิดที่สุดแล้ว โทมนัส ที่ตนเกิดขึ้นกับตนเองก็ ทำให้ตนเองนั้นมีความไม่ สบายใจ ในที่สุดนั่นเอง ในประการที่สี่ หาทยวัตถุปทัฏฐานัง มีอาศัยวัตถุเป็น เหตุใกล้ นั่นก็หมายถึงว่า มีใจนั่นเองที่ได้รับความทุกข์ความทรมานเป็นเหตุใกล้เกิดที่สุดแล้ว โทมนัสที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ตนเองมีความทุกข์ใจในที่สุดนั่นเอง นั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่า เป็นเพราะอะไร โทมนัสที่เกิดขึ้นในใจของคนเราเนี่ย มีความอยากได้แล้วไม่ได้ตามที่ตนเองอยาก คนรักหรือสิ่งที่รัก จากไปอนาธานหายไป อยากจะได้วัตถุสิ่งของแล้วก็ไม่ได้ตามใจตนเอง คนรักจากไป สิ่งของที่ชอบ สูญหายไป เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของที่มาของความโทมนัสความเศร้าอกเสียใจ มันจะเข้ามาอย่างนี้เข้ามากับกิเลสของตนเองนั่นเอง แต่ถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ความโทมนัสความ กุ้มอกกุ้มใจ ความเสียอกเสียใจมันก็จะไม่มี ให้รู้ว่า ทุกอย่างมันก็เป็นโลกธรรม มีได้ก็มีเสียก็เท่านั้นเอง ของประจำโลกมีอยู่แค่นี้ มีได้ก็มีเสีย ที่สุดสิ่งที่เราได้มา ก็อยู่กับเราชั่วครั้งชั่วคราวเดียวก็ เสียไป ก็มีเท่านี้เอง มนุษย์ในโลกนี้ ถ้าเขาไม่จากเราเราก็จากเขา วัตถุสิ่งของก็เหมือนกัน ถ้าไม่จากเราไป เดี๋ยวเราก็จากวัตถุสิ่งของที่เรามีไปก็เท่านั้นเอง ถ้าเราคิดจะได้เราก็จะ ไม่มีความโทมนัสนั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการประพฤติปฏิบัติเจริญพร